สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ดัง ทีวีนะครับผม มีคนนะครับบอกว่า เรียกว่าอะไร คนนี้นะครับเป็นเพื่อนผมนะครับ เขาคิดว่าผมไปก๊อปคลิปพวกไมค์ครับพวกเกม FF เถื่อนนะครับ FF เถื่อนก็ลงเมื่อวานนะครับ เนี่ยเป็นการเสนโพการเนี่ยนะครับ คิดว่าไป ก๊อป เกมต่างๆนานา นะครับเขาบอกว่าเสียงมันไม่เหมือนผมนี่คนนี้เขาอยู่โรงเรียนกับผมนะครับ เขาชื่อแทนนะครับ ไอ้ทำเด็กพันธการแสงโฟกัสก็เป็น ชื่อนามของเขานะครับ แล้วก็นามสกุลเขา นะครับเขาคิดว่าผมก๊อปคลิปมาผมก็เขาบอกว่าให้อัดคลิปอะไรเกี่ยวกับเขาผมก็เลยอัดประมาณนี้ครับ นะครับ อัดประมาณนี้น่าจะดีแล้วใช่ไหม นะ แทนแล้วนายมาดูด้วยนะครับนี่แหละเกี่ยวกับนายและ นะเข้าใจเปล่าผมนะครับ ถ้าไม่เชื่อว่า เป็นเสียงผมจริงๆผมจะบอกนะครับว่า ผมนี่นามสกุลชื่อว่ากิตกรเบกโทกอยู่ชั้นป .6/1 เลขที่12นะครับ ประมาณนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าผมไม่ได้ก๊อปคลิปพวกเกมต่างๆนานานะครับบ๊ายบายครับ